โอ้โห ไฮแรกอีกแล้วครับ ไซส์สวย แหม ไม่รู้อดอยากมาจากไหนนะฮะ เต็มคำ ไซส์สวยครับ นี่ครับ โดดแก้คันสีส้มอีกแล้วนะฮะ เป็นสีที่เขาไม่ค่อยนิยมใช้กันนะฮะ แต่ผมเองชอบครับชอบสีสดๆนี่ครับโดยแก้คันสีส้มครับกับปลาช่อนไซส์โลเลย ตัวนี้นะฮะ ไซส์โล ไม้เดียวจริงๆครับ ผมนี่ ไว้ใจกบแก้คันเลยครับ โอเคครับไซส์สวยครับ